อานนท์นำภาเปิดเผยบนเวทีขอนแก่น รองราชเลขา สำนักพระราชวัง คุยเรื่องอะไรก่อนสั่งปล่อยตัวทนายอานนท์นำภาจากเรือนจำเมื่อวันที่ 27 กันยายน ทนายอานนท์นำภาได้พูดบนเวทีปราศัยที่จังหวัดขอนแก่น พูดถึงทางออกในการแก้ไขรัฐธรรมนูญคือการลงท้องถนนเท่านั้น และพูดถึงเรื่องราวของ นายณรัตน์ เศวตนันท์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ซึ่งได้เลื่อนตำแหน่งเป็น รองราชเลขาสำนักพระราชวัง ได้เรียกไปคุยถึง3 ครั้งคุยกันเรื่องอะไร ก่อนมีการปล่อยตัว ทำไม ขังในเรือนจำได้เพียง5 วัน ถึงมีการรีบปล่อยตัวแบบฉุกละหุก ปล่อยตัวในวันหยุด ตำรวจรีบร้อน มายกเลิกคำร้องขอฝากขังอ้างว่าไม่มีความจำเป็นแล้วยื่นคำร้องในวันหยุดศาลเปิดทำการในวันหยุดและก็ปล่อยตัวในวันหยุดเรื่องราวแบบนี้ มันไม่เคยเกิดขึ้น เราจะไปดูเรื่องราวรายละเอียดนะครับว่า รายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไร เมื่อวันที่ 27 กันยายน ในงานถามหา How to สู่รัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ที่มีการจัดกิจกรรมที่ สวนประตูเมืองธนารักษ์อนุสรณ์วงเล็บสวนเรืองแสงตรงข้ามเซ็นทรัลขอนแก่น แฮชแท็กรัฐธรรมนูญเพื่อประชาชนแฮชแท็กอีสานปลดแอกปลาแดกจงเจริญ แหมชื่อเก๋ไก๋ซะด้วย มีกิจกรรมหลากหลายตั้งแต่เรื่องของการอภิปรายมีวงดนตรีมีหมอรำมีกวีราษฎร มีวงดนตรี ชุบบายชุบบายวงดนตรี The Bottom Blue Army และวงดนตรีสามัญชนแต่ที่เป็นทีเด็ดที่คนถือว่าเป็นไฮไลท์คือทนายอานนท์นำภาทนายอานนท์นำภาพูดในงานนี้ 22 นาทีเต็ม ประเด็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องลงท้องถนนเท่านั้น วันนี้ไม่สามารถพึ่งพิงเรื่องทางรัฐสภาได้ และพูดถึงเรื่องราวของที่หลายคนบอกว่ามันเป็นความลับที่ยังสงสัยว่าทำไมมีการรีบปล่อยตัวทนายอานนท์นำภาทั้งที่ไม่มีการยื่นขอประกันตัว และเรื่องราวนี้เพิ่งได้รับการเปิดเผยว่า อธิบดีกรมราชทัณฑ์ซึ่งได้รับการแต่งตั้งต่อมาเป็นรองราชเลขาสำนักพระราชวัง ถือว่าเป็นคนใกล้ชิดของเขาคนนั้น ได้เรียกทนายอานนท์นำภาไปคุยถึง3 ครั้ง 3 หน ก่อนจะมีคำสั่งปล่อยตัว ไปคุยกันเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับ 22 นาทีกับทนายอานนท์นำภา ทนายน้อยๆจากภาคอีสาน ทนายของประชาชน เดี๋ยวก่อนจะไปฟังกันนะครับ เราจะฟังเพลงที่ ต้องบอกว่าเป็นเพลงประจำตัวประจำใจของแอดมินไปแล้ว เพลงเราคือเพื่อนกัน แล้วหลังจากนั้นก็ไปฟังทนายอานนท์นำภา ว่าเรื่องราวต่างๆเป็นยังไง 22 นาทีเต็ม เดี๋ยวไปฟังกันครับ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอต้องกลับไปเรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกันจนถึงเส้นชัย
เราคือเพื่อนกัน พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาพูดที่ขอนแก่น คำแรกที่อยากพูดคือก้อยที่นี่อร่อยมาก เมื่อคืนไปกินมา ปกติ ทับ อาถรรพ์จริงๆไม่ตัวเนี้ย ปกติถ้าผมพูดกรุงเทพ โอเคครับ ปกติถ้าผมพูดที่กรุงเทพ มันจะเป็นช่วงที่ผู้ชมผู้ฟัง จะยกโทรศัพท์ขึ้นมา ไลฟ์สด ในขณะที่นักข่าวช่องปกติจะเอากล้องลง ไม่อยากเสี่ยงกับการพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์ในที่สาธารณะ ล่าสุดมีคนไปแจ้งความ มาตรา 112 ผม กับไว้ทีวีเนื่องจากไว้ทีวีถ่ายทอดสดตอนที่ผมพูดเมื่อวันที่ 19 กันยายนที่สนามหลวง เขาปิดปากผมไม่ได้ เขาก็เลยเลือกวิธีการที่จะปิดสื่อที่ถ่ายทอดสดตอนที่ผมปราศัย ก็ไม่เป็นไร ผมถือว่าต่อไปนี้ก็เป็น คำมั่นสัญญาของผมว่าผมจะตระเวนพูดเรื่องเหล่านี้ทั่วประเทศเพราะมันไม่เปิดโอกาสให้มีการถ่ายทอดสดตอนที่ผมพูด เมื่อสักครู่ผมฟังคุณโรม พูดเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญไปพร้อมกับความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์เป็นไปได้ ความจริงคำนี้ผม ไม่อยากจะใช้ ในระบอบประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์เป็นประมุข เพราะคำว่าจงรักภักดีมันเป็นคำศัพท์คำเดิม ที่เราใช้ในสมัยที่ประเทศปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ จะเอามาใช้ในระบอบประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์เป็นประมุขไม่ได้ คำคำเดียวที่จะเหลืออยู่นั่นคือคำว่าเคารพซึ่งกันและกันระหว่างกษัตริย์กับประชาชน เดิม เมื่อถึง วันเฉลิมพระชนม์ประชาชนก็แสดงความเคารพต่อสัตว์ต่อกับพระมหากษัตริย์ โดยการปักธงทิว โดยการเคารพด้วยวิธีการอื่นๆ แต่ เวลามันผ่านไปผมคิดว่าการแสดงความเคารพในศักดิ์ศรีของความเป็นประชาชนกับสถาบันกษัตริย์มันลดน้อยถอยลงไปทุกที วันนี้มีการเรียกร้องให้ไม่มีการยืน ระหว่างเพลงสรรเสริญในโรงหนังเรียกร้องให้ไม่มีการรับปริญญาต่อองค์พระมหากษัตริย์คนรุ่นใหม่เขาไปถึงจุดไหนกันแล้ว ในขณะเดียวกัน ผมคิดว่าสถาบันกษัตริย์เองก็ไม่ได้แสดงความเคารพต่อประชาชนเช่นกัน พี่น้องจำได้ไหมครับ เมื่อครั้งที่รัฐธรรมนูญผ่านประชามติในปี 59 ผ่านประชามติแล้วนะครับ นายกรัฐมนตรีเอารัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้า พระมหากษัตริย์สั่งให้แก้รัฐธรรมนูญที่มาจากการลงประชามติของประชาชนนี่แหละ ถ้าเป็นในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเรื่องนี้ทำไม่ได้ สั่งให้แก้ ในหลายประเด็น เช่น แก้ ให้องค์พระมหากษัตริย์เนี่ย ถ้าไม่อยู่ในประเทศซึ่งเดิมทีเราเขียนไว้ว่าจะต้องมีการตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ กษัตริย์สั่งให้แก้เป็นว่าต่อให้กษัตริย์ไม่อยู่ในประเทศก็ไม่ต้องมีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เราจึงได้เห็นองค์พระมหากษัตริย์ไม่ประทับอยู่ในประเทศแต่ไปอยู่ที่ประเทศเยอรมัน ถ้าเป็นรัฐธรรมนูญของประเทศนอร์เวย์เขาเขียนมาชัดเจนนะครับว่าถ้ากษัตริย์ไม่อยู่ในประเทศ6 เดือนเนี่ยต้องสละราชสมบัติถ้าเป็นนอร์เวย์เขียนไว้อย่างนั้น สิ่งนี้ แสดงออกอย่างชัดเจนว่าพวกเราไม่ได้มาคุยกัน ในบทบาทและหน้าที่ ของสถาบันกษัตริย์ไม่ได้มาคุยกันนานมากแล้วจนกระทั่งเกิดปรากฏการณ์ของคนรุ่นใหม่ที่ลุกขึ้นมาทวงถามเจอเด็กมัธยมผูกริบบิ้นสีขาวเจอเด็กมัธยมชู3 นิ้วตอนร้องเพลงชาติเจอนักเรียนนักศึกษามหาวิทยาลัยนัดชุมนุมกันทั่วประเทศ นี่คือปรากฏการณ์ใหม่ของการเรียกมาคุยกันระหว่างบทบาทของสถาบันกษัตริย์กับประชาชนปรบมือให้ตัวเองหนะครับว่าบทบาทนี้เรามาร่วมกัน เมื่อกี้ผมฟังคุณโรมพูดถึงเรื่อง เจ้าของสวผมก็ฟังแล้วผมก็ตีความหมายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ล่ะ ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเมื่อไร เจ้าของสวได้มาเห็นสิ่งที่พวกเรานำเสนอ ได้มาเห็นปรากฏการณ์ที่คนรุ่นใหม่ติดแฮชแท็ก Republic of Thailand เจ้าของสวต้องคิดใหม่แล้วว่าประเทศนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่มีใครที่จะยอมใคร ในความหมายที่ว่าเป็นข้าทาสบริวารอีกแล้วไม่มี การแก้รัฐธรรมนูญก็เหมือนกัน มาถึงวันนี้ผมต้องพูดตรงๆว่าเราไม่สามารถใช้รัฐสภาในการแก้รัฐธรรมนูญได้อีกแล้วครับพี่น้อง มันมาถึงทางตันของมันแล้ว เดิมทีแล้วก็มีความคาดฝัน คาดหวังว่ารัฐสภามันจะฟังเสียงของประชาชน ชุมนุมพันคนก็แล้วหมื่นคนก็แล้วแสนคนก็แล้วมันไม่ฟังเสียงของประชาชน เพราะการออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันออกแบบมาเพื่อไม่ให้มีการแก้โดยรัฐสภา ทางเดียวที่จะแก้รัฐธรรมนูญได้ คือการลงท้องถนนอย่างเดียวครับพี่น้อง ไม่มีทางอื่น ผมยืนยันว่าไม่มีทางอื่นที่แก้รัฐธรรมนูญได้ถ้าพวกเราไม่ไปชุมนุมเรียกร้อง แต่เขาก็รู้ เขาก็พยายามทำลายกระบวนการของพวกเรา ลงเรื่อยๆให้การชุมนุมมันอ่อนล้าลงอ่อนล้าลงอ่อนล้าลง ใช้ไอ้พวกสุนัขรับใช้ไปแจ้งความจับแกนนำในที่ชุมนุมในที่ต่างๆจับเข้าคุก จับผมไปเข้าคุก จับไม้ไปเข้าคุก5 วัน คิดว่าผมจะกลัว มันจะกลัวได้ไงครับหมอไม่กลัวโรงพยาบาลฉันใดทนายมันก็ไม่กลัวคุกฉันนั้นเพราะผมไปทุกวัน ในเรือนจำห้องที่ผมอยู่มันจะมีกล้องวงจรปิด ที่ดูผมกับไม้ตลอดเวลาว่าไอ้สองคนนี้มันเข้าคุกแล้วมันจะเงียบเหงาเศร้าสร้อยร้องห่มร้องไห้อยากกลับบ้านหรือเปล่า ขอโทษทีครับผมก็รู้ว่ามันมีกล้องดูอยู่ วันหนึ่งผมตื่นขึ้นมาอาบน้ำ3 ครั้งแก้ผ้าด้วยทำให้มันเห็นว่ากูไม่ได้กลัวติดคุกไอ้ห่า แต่กูกลัวไม่ได้ประชาธิปไตย จับไปขังกี่ครั้งขังกี่วันมันก็ต้องยืนยันอย่างนี้สุดท้ายกลัวพี่น้องจะไปชุมนุม19 กันยากันอย่างถล่มทลายปล่อยภายใน5 วัน ไอ้ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้คนที่เขาไปคุยกับผมเป็นใคร ตอนนั้นยังดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ขออนุญาตเล่าให้ฟังเข้าไปคุยกับผมอยู่3 ครั้ง ครั้งแรกคือวันหลังจากที่ผมติดคุกวันแรก ตอนเช้าท่านก็เรียกเข้าไปคุย พูดยาวอะฮะพูดเรื่องในคุกพูดเรื่องการอยู่ร่วมกันของคนในคุกเราไม่ควรจะไปสร้างความขัดแย้งนู่นนั่นนี่สุดท้ายผมจับความหมายได้ระหว่างบรรทัดก็คือ ไม่อยากให้ผม เขียนข้อความออกมาจากในคุกเพื่อมาติดต่อกับพี่น้องข้างนอก แมสเสจแรกเป็นอย่างนั้น เราก็ไปรับปากเราก็อยู่ข้างในเราคิดว่าวันรุ่งขึ้นมีทนายมาเยี่ยมกูเขียนเมสเสจแน่เรียกร้องให้พี่น้องไปร่วมชุมนุม ปรากฏว่าขังไปได้5 วัน อาบน้ำยังไม่หนำใจ ขังไปได้5 วันตอนเช้ายังไม่กินข้าวเช้า ผู้คุมปลุกให้ไปเจออธิบดีกรมราชทัณฑ์อีกเป็นครั้งที่2วันจันทร์นะครับเป็นวันหยุดราชการด้วย ท่านอธิบดีมาคุยกับผมท่านก็พูดยืดยาวไปนะฮะ เรื่องนู่นนั่นนี่เรื่องการเมืองแต่ผมจับใจความระหว่างบรรทัดได้ ท่านถามว่าตกลงทนายอานนท์กับไม้จะประกันตัวหรือเปล่า ผมบอกท่านว่า เอาไว้หลังการชุมนุม19 กันยาค่อยมาคุย หลังจากนั้นอีกประมาณ7 ชั่วโมง4 โมงเย็นมีคำสั่งศาลไปปล่อยผมทั้งที่ไม่ได้ยื่นประกันตัว ตอนปล่อยก็ยังอุตส่าห์มาส่งผมด้วย ผมด้วยความซาบซึ้งตอนนั้นไม่รู้ว่าท่านจะได้รับการแต่งตั้งเป็นราชเลขาผมก็ไหว้อย่างงามแล้วครับปล่อยผมออกนอกคุก ไอเราเป็นคนมืออ่อนเจอผู้ใหญ่มันต้องไหว้ แต่ถ้ารู้ว่าท่านเป็นราชเลขาในเวลาต่อมาเนี่ย ผมจะไม่ไหว้ครับ ผมจะฝากไปถาม ถึงเจ้าของสวของคุณโรมนั่นแหละ ว่าไอ้ข้อเรียกร้อง ของเยาวชนประชาชนปลดแอกเนี่ยข้อเรียกร้องของธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ย ท่านคิดว่าไง การเรียกร้องให้สถาบันกษัตริย์ปรับปรุงตัวเนี่ย ท่านจะเห็นด้วยกับพี่น้องประชาชนหรือไม่ เพราะตอนนี้นอกจากประชาชนนิสิตนักศึกษาแล้วข้าราชการจำนวนมากก็ไม่พอใจเหมือนกัน ไอ้หัวกินเกรียนสามขาวสามข้างเนี่ย ถามไปที่ตำรวจพี่พอใจหรือเปล่าตัดทรงผมแบบเนี้ย ตัดขาวสามด้านเหมือนกะลาครอบอยู่ข้างบนเนี่ย วันวันละเมอแต่ยกอกอึบยกอกอึบเนี่ยพอใจหรือเปล่า ท่านพอใจหรือเปล่าที่สถาบันกษัตริย์ปฏิบัติกับท่านแบบนี้ฝากไปถามพี่น้องตำรวจที่อยู่รอบๆวันเกิดของท่าน รัฐบาลจัดให้มีการชุมนุมข้าราชการเพื่อถวายพระพรในขณะเดียวกันที่องค์พระมหากษัตริย์อยู่ที่เยอรมันแบบนี้ข้าราชการพอใจหรือเปล่า ข้าราชการเองก็ต้องพูดออกมาตรงๆไม่ใช่อมพนำอยู่เรื่องนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกองคาพยพในรัฐธรรมนูญนี้เราเป็นประเทศเดียวกันถ้าเราไม่พอใจถ้าเราคิดว่าท่านทำไม่ถูกพวกท่านก็พูดออกมาอย่าปล่อยให้แค่นิสิตนักศึกษาประชาชนส่วนหนึ่งต้องไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในกรุงเทพมหานคร ถ้าไม่พูดกันตรงๆไม่มีทางแก้ปัญหาได้ รัฐสภาก็เหมือนกัน เดิมที ผมมีความฝันความหวังว่า รัฐสภาเนี่ยมันจะฟังเสียงของประชาชน เรามาชุมนุมกันหลายครั้ง18 กรกฎาคมคน 4-5 พัน 10 สิงหาที่ธรรมศาสตร์คนเป็น10,000 16 สิงหาคนประมาณ 40,000 ที่ราชดำเนินกระทั่งวันที่19คนเป็นแสนมันไม่ยอมฟังอยู่ดี เพราะอะไรเพราะเขาคิดว่าประชาชนมันไม่มีน้ำยาในการต่อรองเขาต้องการอะไรต้องได้อย่างนั้น ต่อไปนี้ ผมขออนุญาตเรียนตามตรงว่าการชุมนุม ที่เป็นเพียงแค่การชุมนุมไปแล้วกลับ ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้าน จะไม่มีอีกต่อไป การชุมนุมที่จะมีในครั้งต่อไป ถ้าประยุทธ์ไม่ออก ไม่มีทางหยุดการชุมนุมครับ ถ้าสวไม่ออกไม่มีการหยุดการชุมนุมเราต้องร่วมกันไล่สององคาพยพหนีออกไปก่อน ไม่งั้นรัฐธรรมนูญจะไม่พูดถึงเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ แก้รัฐธรรมนูญเรารอได้แต่เรายอมให้คนโง่บริหารประเทศต่อไปไม่ได้แล้ว ยอมให้สุนัขรับใช้ไปยกมือผ่านกฎหมายแบบโง่ๆ250 คนไม่ได้อีกแล้ว พี่น้องลองฟังสิครับในการอภิปรายการแก้ไขรัฐธรรมนูญสวแต่ละคนมันพูดฟังได้ที่ไหนล่ะ คำก็บอกว่าพี่น้องประชาชนโดนหลอกมา โดนจูงมา ไอ้คนที่พูดคือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั่นแหละ ถ้ามันลงสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอย่าไปเลือกมันฝากไปถึงพี่น้องกรุงเทพอย่าไปเลือกมัน คนที่ดูถูกพี่น้องประชาชนแบบนี้อย่าไปเลือก ไอ้สสบางคนบอกว่าสวตามรัฐธรรมนูญมาตามรัฐธรรมนูญ ก็มีสิทธิมีหน้าที่มีศักดิ์ศรีทัดเทียมกับสส ขอโทษครับมือของสวที่มันมาจากเผด็จการน่ะจะไปถือรองเท้าให้สสยังไม่สมควรเลยเพราะสสมันมาจากประชาชน จะชั่วจะดีสสมันมาจากประชาชนสส ไอตัวเลขตัวทดที่พวกเราด่ากันน่ะจะดีจะชั่วมันมีเสียงจำนวนหนึ่งมาจากประชาชนศักดิ์ศรีมันดีกว่าสวแน่นอน แล้วอย่ามาทำเป็นเสอะบอกว่าประชาชนไปยืนด่า หน้าสภาวันก่อนเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย มันเป็นคำไม่สุภาพ ขอโทษครับอย่ากระแดะไอ้คำว่าเหี้ยมันน้อยไปสำหรับสวชุดนี้ เพราะพฤติการเนี่ยมันสุดๆในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยไม่มีทางยอมให้มีการกระทำแบบนี้ครับสวตอนแรกก็มาพูดดีว่าอาจจะผ่านร่างแก้รัฐธรรมนูญบางฉบับอาจจะผ่านของร่างรัฐบาลอาจจะคว่ำร่างของฝ่ายค้าน สุดท้ายมันก็ไปคิดแผนการที่จะซื้อเวลาออกไปอีกโดยการตั้งกรรมาธิการ ตอนที่เราไปชุมนุมหน้าสภาวันที่24ในการพิจารณาร่าง ก็มีคนที่อยู่ในสภาส่งข้อความมาบอกผมว่ามันจะมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมนี้ใช้เล่ห์เหลี่ยมนี้ การที่สภาไม่สามารถลงมติ รับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญหลังจาก2 ทุ่ม ของวันที่ 24 มันหมายความว่ามันตั้งใจที่จะไม่ฟังเสียงประชาชน เรารอจนถึง2 ทุ่มนะครับเพราะอะไรเพราะว่าพระราชกฤษฎีกาปิดสมัยประชุมเนี่ยมันคือเที่ยงคืน ประชุมสภาประชุมกันยังไงเนี่ยถ้าเลยเที่ยงคืนทุกอย่างเป็นโมฆะมันปิดสภา มันซื้อเวลามาเรื่อยๆสสอภิปรายถ่วงเวลาสวอภิปรายถ่วงเวลาสุดท้ายประธานพักการประชุม โผล่มาอีกทีนึงไปตั้งกรรมาธิการศึกษาร่างแก้มึงไปศึกษาทำไมมึงอภิปรายกันมา2 วันเต็มไปศึกษาอีกทำไม นี่คือการตั้งใจไม่เห็นหัวประชาชนในการแก้ร่างรัฐธรรมนูญ ต่อให้แก้ได้นะครับพี่น้องสุดท้ายไปจบไปที่ศาลรัฐธรรมนูญอยู่ดี และไอ้ศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละตอนนี้กำลังจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสกัดกั้นการชุมนุมของพี่น้องประชาชน ล่าสุด มีคนไปร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญ ให้ศาลวินิจฉัยว่ากระบวนการออกมาชุมนุมของพวกเราเนี่ย ของผมของน้องรุ้งของไม้เป็นการเรียกร้อง ที่เป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์เป็นประมุข ขึ้นศาลอยู่ไม่กี่เดือนเนี่ยฮะ เราไม่ได้คาดหวังอะไรกับกระบวนการยุติธรรมหรอก แต่เรากระบวนการในการขึ้นศาลครั้งนี้เราจะทำให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นตัวตลกของประเทศไทยคือคำวินิจฉัยของท่านออกมายังไงทุกคนในประเทศนี้จะไม่ยอมรับ นี่คือกระบวนการทำลายกระบวนการของเราในครั้งนี้สุดท้ายการร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่จะไม่มีทางเกิดขึ้นด้วยระบบรัฐสภาแบบนี้ครับ เสนอไปอีกมันก็คว่ำอีกเสนอไปอีกมันก็คว่ำอีกร่างของไอลอมันก็จ่อจะคว่ำอยู่แล้ว ทางเดียวที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้พี่น้องทุกคน รวมทั้งผมรวมทั้งนักเรียนนักศึกษาทั้งหมด ต้องยอมเหนื่อยอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วย ต้องยินยอมพร้อมใจและเสียสละลงท้องถนนอีกครั้งหนึ่งครับ นักเรียนหลายคนที่มาคุยกับผม ตกลงจะหยุดเรียนไปชุมนุมยืดเยื้อแล้ว นักศึกษาเขาพร้อมที่จะนัดหยุดเรียนแล้วพี่น้องใช้แรงงานพร้อมจะนัดหยุดงานไปชุมนุมเอาให้มันม้วนเดียวจบแล้ว และถ้าระหว่างนี้ เห็นกำลังของพี่น้องประชาชน มันมีจำนวนมากกว่าที่เราเคยชุมนุม เลือกแนวทางการรัฐประหาร เลือกแนวทางรัฐบาลแห่งชาติ ผมขออนุญาตเรียนตามตรง เยาวชนคนรุ่นใหม่ เขาเตรียมข้อเสนอเพียงหนึ่งเดียว วันก่อนแฮชแท็กในทวิตเตอร์ขึ้นเป็นล้านแล้ว นั่นคือ Republic เยาวชนคนรุ่นใหม่ เขาไม่ยอมอีกแล้ว พี่น้องที่เป็นรุ่นผม รุ่นแก่กว่าผม อาจจะจินตนาการเรื่องนี้ไม่ออก ว่าไอ้โลกที่มันสวยงามแบบอารยประเทศเนี่ยมันเป็นยังไง แต่น้องๆนักเรียนนักศึกษา เขาใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการศึกษาหาความรู้ เขามีความฝันของเขาแล้ว อย่ายอมให้ขี้ข้าเผด็จการมาทำลายความฝันของน้องเหล่านั้น ผมในฐานะของคนที่ผ่านอะไรมาในระดับกลางๆ เป็นตัวแทนของคนในรุ่นกลางๆ เป็นตัวแทนของพี่น้องเสื้อแดง ประกาศต่อหน้าน้องๆนักเรียนว่า เราพร้อมจะสานฝันของน้องๆทุกคน และให้มันจบในรุ่นของพวกเรานี่แหละ เมื่อทางเลือกทางลงให้กับประยุทธ์ตามระบอบประชาธิปไตยในครรลองของรัฐสภาประยุทธ์ไม่รับ ทางเลือกทางลงของสวตามครรลองของรัฐสภาสวไม่รับ เมื่อข้อเสนอของนักศึกษาการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ 10 ข้อสถาบันไม่ตอบรับ ไม่มีทางอื่น นอกจากการลงท้องถนนเพื่อไปเรียกร้องเท่านั้นครับพี่น้องครับ สำคัญที่สุด สำคัญที่สุด อยากให้ทุกคนตระหนักร่วมกันในความหมายของคำว่าให้มันจบที่รุ่นเราอย่างจริงจัง นักเรียนนักศึกษาหลายคน เขาทิ้งอนาคตอันโชติช่วง เรียนนิติศาสตร์ ขึ้นเวทีชุมนุม มีประวัติติดตัวว่าเคยถูกตั้งข้อหามาตรา 16 ไปสอบเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาอัยการไม่ได้ นักเรียนมัธยมขึ้นพูดในหลายพื้นที่ถูกตำรวจติดตามไปที่บ้าน หลายคนถูกตั้งข้อหา อนาคตอันโชติช่วงของพวกเขา เขายอมเสียสละเพื่อการต่อสู้ในครั้งนี้ พวกเราอย่าให้การเสียสละของเขาสูญเปล่า อย่าให้สิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นในไม่กี่วันนี้สูญเปล่า ตุลาคมนี้เจอกันแน่นอนกรุงเทพมหานครชุมนุมใหญ่ครั้งสุดท้ายของพี่น้องประชาชนขอบคุณครับ
นั่นคือเรื่องราวของ รองราชเลขาเรียกทนายอานนท์นำภาไปคุย3 ครั้ง 3 หนคุยกันเรื่องอะไร ก่อนสั่งปล่อยทนายอานนท์นำภาจากเรือนจำทั้งที่ขังได้เพียง5 วัน ทนายอานนท์นำภาเปิดเผยบนเวทีขอนแก่น ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก อันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter รวมถึง YouTube ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งทางประวัติศาสตร์การเมืองยุคใหม่ ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ อันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ